สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่หกกันยานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ตั้งแต่เช้า จนถึงณขณะนี้นะครับ เพิ่งจะแดดออกนะครับ วันนี้นะครับมา สับหน่อไม้นะครับ หน้าฝนนะครับ ข่าวว่ามีพายุเข้านะครับ วันที่ห้าถึงวันที่เก้านะครับ หน้าฝนก็ ทั้งวัชพืชทั้งหญ้าทั้งอะไรก็ขึ้นไวมากนะครับ แล้วก็บวกกับหน่อไม้นะครับ ก็ ช่วงหน้าฝนจะออกเยอะนะครับ ก็เลยเมื่อสักครู่นี้ก็มาสับหน่อไม้นะครับ นะครับ ด้วยความที่ว่ามันออกเยอะนะครับ เราก็จะเอาไปแปรรูปนะครับทำหน่อไม้ส้ม นะครับ ตรงโซนนี้เป็นโซนหลังบ้านนะครับ มีอยู่สามกอนะครับ แล้วก็สับนี่แล้วก็ตัด สับออกไปนะครับ ตรงนี้มีสามกอแล้วก็ตรงโซนด้านทิศเหนือนะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกเจ็ดกอนะครับ เป็นไผ่ กิมซุงนะครับ เป็นไผ่กิมซุง แล้วก็มีไผ่ซางมน แซมอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า พาไปดูกันทำหน่อไม้ส้มนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ หลังจากที่ เราได้หน่อไม้มาแล้วนะครับ เราก็ มาปอกเปลือกนะครับ แล้วก็มา <coughs> สับเหมือนสับมะละกอนะครับ มาปอกเปลือกมา เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นแต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่นะครับ ก็สับเหมือนสับมะละกอแล้วก็ฝานฝานเป็นชิ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ เราจะทำหน่อไม้ส้มอัดขวดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างที่ เราทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้บรรจุขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปทำเมนูอาหารได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับ เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงขั้นตอนการทำนิดนึงนะ หลังจากที่เรา สับเรียบร้อยฝานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือก่อนก็ได้ ใส่น้ำก่อนก็ได้นะครับ น้ำเราก็จะใส่พอ พอท่วมนะครับ พอท่วมหน่อไม้นะครับ แล้วก็ แช่ไว้สองคืนนะครับ แช่ไว้สองคืน <coughs> พอเสร็จสองคืนเราก็จะ เอ่อ เอาขึ้น เอาขึ้น จาก ที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะครับ แล้วก็ใส่อีกกระมังหนึ่งแล้วก็ เพิ่มเกลือลงอีกนะครับ แล้วก็ชิม แล้วก็ชิมรสชาติไป แล้วก็คั้นให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็บรรจุขวดนะครับ บรรจุขวด แล้วก็เราก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้บริโภคในครัวเรือน แล้วก็ แบ่งปันญาติพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีมากพอแล้วก็ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แบ่งจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นผลผลิตจากสวนนะครับ ของเราเองนะครับ ก็เป็นการแปรรูปเก็บไว้ในช่วงที่มันออกเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เกลือเลยนะครับ พอดีมันไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เราก็ทำเองทุกขั้นตอน <coughs> ก็เลย <coughs> ภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็โรยเกลืออย่างนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำ เทน้ำใส่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำน้ำดื่มนะครับ เป็นทางน้ำดื่ม แล้วก็ใส่พอท่วมนะครับ แล้วก็พักไว้ สองคืนนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็พอครบสองคืนนะครับ แล้วก็เอาขึ้นจากกระมังนะครับ ซาวขึ้นซาวขึ้น เอาพักใส่อีกกระมังหนึ่ง แล้วก็ โรยเกลืออีกนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คั้น คั้นคลุกเคล้า แล้วก็ชิมรสไปด้วยนะครับ คือเราต้องคอยดูด้วยนะครับ ว่าไม่ให้มันเค็มมาก แล้วก็อย่าให้เค็มนะครับ แล้วก็บรรจุขวดนะครับ เตรียมขวด ขวดไซส์ตัวนี้ก็เป็นไซส์ น้ำดื่มขวดขวดเล็กเรานะครับ จะให้ดูอีกทีนึงนี่นะครับ ไซส์นี้ นะครับ เราก็เก็บสามารถเก็บไว้บริโภค ได้นานเป็นปีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเทน้ำก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่น้ำพอ <coughs> พอท่วมก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยไว้อย่างนี้สองคืนนะครับเอาหาที่ ตั้งวางไว้นะครับ แล้วก็สองคืนนะครับ แล้วก็ พอครบสองคืนนะครับบ้านอาจจะใช้เป็นแบบว่า น้ำซาวข้าว หรือภาษาอีสานเรียกน้ำน้ำมาเขานะครับ มาใช้ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนบรรจุขวดก็ได้ นะครับ แล้วก็ใช้เป็น น้ำซาวข้าว แล้วก็เป็น ใส่ ข้าวสารข้าวเหนียว นะครับ ไปคั้นด้วย สักกำมือหนึ่งนะครับ กำมือสองกำมือนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่สูตร นั้นๆนะครับ แล้วก็บรรจุขวดนะครับบรรจุขวด แต่ขวดขวดที่จะนำมาใช้นะครับ ต้อง อ่าเป็นขวดที่สะอาดนะครับ เป็นขวดสะอาดแล้วก็ ถ้าเป็นขวดใหม่ก็ต้องล้างต้องอะไรให้ทำความสะอาดให้ดีนะครับ <coughs> แต่ควรจะเป็นขวดที่ใช้บริโภคน้ำดื่มนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ขวดเก่านะครับ แต่ถ้าจะ ทำให้มันสะอาดเราก็ต้องเอ่อ เป็นขวดใหม่นิดนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดเราทำ เพื่อการ ขายด้วยอะไรด้วย เราก็ต้องเน้นเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆของการแปรรูปนะครับ หน่อไม้ส้มนะครับ ซึ่งที่สวนก็เป็น หน่อไผ่กิมซุงครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ กับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ